แต่งงานกันมาเหมือนผัวไม่เข้าใจเมีย เหมือนผัวไม่ไว้ใจเมีย แม้แต่กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆภายในบ้าน เมื่อก่อนนะ แต่งงานใหม่ๆ ฉันไปซื้อกระทะเคลือบ นางก็โทรไปถามพี่สาวว่าดีไหมอย่างนั้นอย่างนี้ พี่สาวก็บอกฉันมาว่า เออแบบนี้นะ มันต้องใช้ฟองน้ำล้างนะ อย่าใช้ฟอยล์ล้าง ไม่งั้นนะมันจะพังอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันจะซื้อที่ดูดฝุ่นแบบไร้สาย เขาก็โทรไปถามพี่สาวเขา พี่สาวเขาก็บอกว่าเออมันไม่ดี พอมันไม่ดีผัวอีฉันก็ไม่ซื้อให้จ้า พอฉันมีเงินจากการขายของ นางก็ไปบอกพี่สาวนางว่าฉันน่ะมีเงินในบัญชีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเขาก็จะมาถามฉันว่ามีเงินหรอ มีเท่าไหร่อะไรเงี้ย ต่อให้จะเป็นการพูดเล่นพูดหยอกเหอะ แต่ฉันก็ไม่ชอบ แล้วเราสองคนนะทะเลาะกันบ่อยมาก เมื่อมีพี่สาวเข้ามายุ่งไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่พอฉันมานั่งคิดคิดดูนะ มีพี่สาวเข้ามาเกี่ยวข้องทีไรฉันกับผัวทะเลาะกันผิดใจกันตลอด ฉันเลยขอร้องผัวว่าขอเถอะ มีอะไรก็ไม่ต้องไปบอกพี่สาวไม่ต้องไปถามหรอก ถ้าเราไม่รู้จริงๆเราค่อยถามเขา ยังดีอยู่ที่ผัวยังฟังเราบ้าง จากนั้นเราก็ทะเลาะกันน้อยลง มันดีมากสาวๆ นั่นแหละ ฉันอยากจะบอกเลยนะ ใครที่มาเป็นสะใภ้ตุรกีอ่ะ ถ้ามีมือที่สามอย่างญาติพี่น้องมายุ่งเกี่ยวด้วยมาคอยจู้จี้จุกจิกนะเธอเอ้ย ยาแก้ปวดเป็นกำเป็นกระปุกก็เอาไม่อยู่ ปวดประสาทมากขอบอก เออ มันก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ เราไม่ค่อยมีปากเสียงกันเท่าไหร่ มันดีมากเลยแหละ ดีสุดๆไปเลยล่ะเธอเอ้ย สาวๆ คนไหนเตรียมตัวจะมาเป็นสะใภ้ตุรกีนะฉันบอกเลย ถ้ามีพวกมือที่สามมายุ่งจุนจ้านด้วยนะ เธอเตรียมยาแก้ปวดเป็นกำได้เลย ฉัน confirm